สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะมารีวิวเรื่องเรื่องเกี่ยวกับรถนี่แหละครับ เกี่ยวเรื่องกับรถเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าตัวรีเลย์เนาะ รีเลย์ที่ว่าไฟเลี้ยวไม่ติดนะพี่น้องไฟเลี้ยวไม่ติดไฟฉุกเฉินไม่ติดซ้ายฝาไม่ติดเลย ผมเอามารีวิวให้ดูนะ นะผมผมไม่เคยทำมาผมก็ดูจาก YouTube เหมือนกันครับ ผมดูจาก YouTube เหมือนกันผมไม่เคยทำหรอก นะ เขาแนะนำมาผมก็เลยลองทำดู เนี่ย ตัวรีเลย์ เนี่ย รีเลย์ตัวสีดำๆมาพี่น้อง ไม่ใช่ตัวขาวนะครับตัวสีดำๆขณะนี้จะรำคาญหน่อยครับผมติดเครื่องรถด้วย นะตัวตัวรีเลย์เราก็ดึงออกมาเลยครับดึงแรงๆหน่อยถ้าดึงค่อยๆไม่ออกนะ ดึงมันแรงๆครับ โอ้ผมคุมดึงอยู่ตั้งนานดึงไม่ออกสักที ตัวสีดำอ่ะ ก็เรียกอ่ารีเลย์ รีเลย์อ่ารถโตโยต้าไมตี้เอ็กนะครับของผมเนี่ยไมตี้เอ็ก โอ้มือก็สั่นๆนะพี่น้องผมก็ เนี่ย เนี่ยตัวสีดำๆเนี่ยนะ แต่ผมซ่อมไปแล้วนะผมก็เลยไม่อยากดึงออกมาอีกพี่น้อง นะ พี่น้องเสร็จแล้วก็ถอดมันออกออกมานะครับ ถอดออกมาแล้วก็แกะไส้ในมันออกมาให้หมดเลย แกะไส้ข้างใน ค่อยๆแกะครับ ค่อยๆแกะแกะไส้ข้างในออกมาเลยดึงออกมาเลยครับ เสร็จแล้วพี่น้องก็ไปหา ไปหามีดคัตเตอร์มาสักเล่มหนึ่งบางๆบางที่สุดน่ะ มันมีลิ้นของมันอยู่ครับ มันมีลิ้นอยู่ไอ้ที่แปะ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 ใส่ ลิ้นมันน่ะมัน เอ่อ ยังไง มันเหมือนขี้เกลือจับมันน่ะพี่น้อง พี่น้องไม่ต้องไปซื้อตัวละพันหรอกไม่ต้องไปซื้อครับ มันมันมันเหมือนขี้เกลือมันจับอยู่แล้วก็ขูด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  ขูดมันหน่อยหรือไม่ก็หาไอ้ ไอ้น้ำยา อเนกประสงค์พ่นให้มัน พ่นให้มันแล้วเสร็จแล้วพี่น้องก็เอา เอาลมเป่านะครับ พอเป่าพี่น้องก็เอาแต่ไส้เอาแต่ไส้มันไปตากแดด ไปตากแดดไว้สักพักนะ ตากได้เลยตากแดดไว้สักพักหนึ่ง เสร็จแล้วพี่น้องลองมาใส่ดูนี่ผมทำมันติดนะ ผมทำมันติดเนี่ยติดแล้ว เนี่ยพี่น้องติดแล้ว เนี่ยผมทำเสร็จแล้ว ผมก็ไม่อยากถอดรีวิวเนาะพี่น้อง นั่นนะติดแล้ว ฮะ เดี๋ยววันหลังผมจะถอด แต่วันนี้ผมรีบ นี่ไฟเลี้ยวซ้าย นี่ไฟเลี้ยวขวา ติดแล้วครับพี่น้อง ติดแน่นอน อันนี้ผมลองติดดูประมาณสัก ห้านาทีแล้ว อ่าทีนี้ผมก็จะลองไฟฉุกเฉิน อันนี้ไฟเลี้ยวขวานะ ไฟเลี้ยวขวานี่เป็นไฟฉุกเฉิน อ่าผมก็เปิดอ่าไฟฉุกเฉินก็ติดนะ ติดแล้วพี่น้อง อ่า ติดแล้วผมก็จะติดไว้สัก เขาเรียกว่า ปั๊มหัวใจนะเป็นคนนะก็ <laughs> ติดมันไว้นานๆหน่อยสัก สักสิบนาทีนั่นแหละถึงถึงถึงจะ ถึงจะดับมันลองมันก่อน นะเพราะมันเป็นของของซ่อมของ ดี ไอ วาย เนาะของเราทำเองเราก็กลัวว่ามันจะเป็นอะไรก็ติดไว้อย่างนี้ก่อนครับ <laughs> สักพักหนึ่ง ติดไว้สักพักหนึ่ง นะครับนี่ผมมารีวิวให้พี่น้องดูบางที บางทีบางยี่ห้อของ Ford ของอะไรตัวเกือบ สองพัน นะครับหรือตัว สองพัน ก็ไม่รู้ ทีเนี้ยผมก็ผมก็รู้มาทาง YouTube ทางทางช่างทางพี่น้องเขาบอกมาว่าไอ้ตัวรีเลย์เนี่ยมันไม่ได้เสียง่ายๆมันไม่ได้เสียง่ายๆเลย ถ้าเสียพูดถึงว่ามันมีฟิวของมันน่ะตัว เขาเรียกว่าตัว อ่า ตัวทำไฟซ้ายฝานะตัวตัวทำไฟตัวกำเนิดไฟตัวทำไฟซ้ายฝา ตัวไฟเลี้ยวซ้ายฝาอยู่ข้างในเขาเรียกอะไรตัวฟิวตัวอะไรมันน่ะ อ่ามันก็มีอยู่สองตัวไม่ซ้ายฝาน่ะถ้าตัวไหนมันเสีย เราก็เปลี่ยนตัวนั้นน่ะไปให้ช่างเขาเปลี่ยนช่างไอ้นี่ก็เปลี่ยนได้ช่าง ช่างไอ้พวกทีวีที่เขามีเครื่องไอ้ไอ้ที่ว่าดึงตะกั่วออกอ่ะเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเข้าไปเราก็หา หา หาชิ้นส่วนมันให้ได้ให้มันลงตัวกันน่ะแล้วก็ไปให้ช่างเขาเปลี่ยนให้แค่นั้นเองอ่ะพี่น้อง ไม่ได้ยากอะไรเลย นะครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้ผม ผม ขอจบแค่นี้ก่อนนะพี่น้องขอให้พี่น้องนั้นช่วยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมีสิ่งใดที่จะติตมก็ก็ติชมก็คอมเมนต์ไปไปใต้คลิปนะครับพี่น้องคอมเมนต์มามาถามมาอันนี้ได้นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ